เนี่ยครับหมูของผมลงเมื่อวันที่30 มกรา วันนี้30 เมษา3 เดือนครับหมูผม3 เดือนตอนนี้หมู16 ตัว ติด100 โลประมาณสัก14 ตัว ครับ100 โลขึ้นบนผมว่า ในสายตานะครับเนี่ยเลี้ยง Dmolt Plus ตัวนี้แหละครับ เนี่ย Dmolt Plus ตัวนี้เนี่ยใช้ Dmolt Plus เนี่ยครับ ได้ผสมอาหาร ให้กิน ผมติดใจมากๆครับธรรมดาผมเลี้ยง4 เดือนหมูประมาณ100 โลหรือไม่ถึงเฉลี่ยประมาณ98 โลแต่นี่3 เดือนหมูครับ หมู100 กว่าโลหรือว่า100 โลขึ้นบนเปรียบเทียบแล้วก็ใช้ Dmolt Plus เนี่ยดีมากครับ ครับเนี่ยใช้โรยเลยครับเอาน้องลูกโรยเลยเอาโรยเนี่ยโรยในอาหารนะครับ ครับเนี่ย ผมติดใจมากๆครับ เดี๋ยวครับลองดูหมูนะครับ ดูหมูครับ ครับเนี่ยเร่งเลย ครับ ผมติดใจมากๆเลยครับ ลูกค้าท่านใด สนใจก็ ผมว่าดีนะครับ